ทีนี้ไปดูหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าสักนิดหนึ่งคุณสุภชัยครับก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ราคาหุ้นเองก็เริ่มมีการทยอยปรับตัวกลับนะฮะขึ้นมาได้ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ครับ ครับ
อย่างกรณีของ BGRIM Power นะครับก็ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับราคาปิดตลาดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทสลึง ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับประมาณสัก แปดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ในรอบหนึ่งเดือน Gulf Energy Development นะครับราคาปิดณวันศุกร์อยู่ที่ สี่สิบแปดบาทห้าสิบ ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ในรอบหนึ่งเดือนเช่นกัน
ครับ
Global Power Synergy ครับหรือว่า จี พี เอส ซี ขยับขึ้นมา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากนะฮะรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาราคาล่าสุดอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ก่อนหน้านี้เองนะครับก็มีความกังวลในเรื่องของนโยบายการแทรกแซงค่าไฟฟ้าหลังจากการเลือกตั้งในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นเสร็จสิ้นลงนะครับนั่นเองก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ราคาหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าปรับตัวลงมาค่อนข้างจะมาก รวมถึงการที่กกพนะครับก็จะมีการประกาศค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่า เอฟ ที นะครับงวดใหม่ในช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคมที่ว่าจะปรับลด เอฟ ที ลงมา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับก็ทำให้ค่าไฟนั้นลดลงมาเหลืออยู่ที่ สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับซึ่งก็ด้วยปัจจัยเหล่านี้เองเข้ามาเป็นแรงกดดันนะครับทำให้ราคาหุ้นปรับลดลงอย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ขณะนี้ดูเหมือนปัจจัยหรือว่าความกังวลในด้านต่างๆก็จะกลับมามีสถานการณ์ที่ดีขึ้น
อืม
ก็เลยทำให้หุ้นโรงไฟฟ้าที่ราคาปรับลงไปลึกเนี่ยกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม อืมนะครับแล้วก็ความน่าสนใจตรงนี้ก็คงจะอยู่ที่โฟกัสกันที่งบไตรมาสสองด้วยนะครับอย่างกรณีที่คุณบุราพูดถึงกรณี BGRIM เนี่ยกลับมาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาถึง แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีการประเมินโดยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพนสินนะครับว่าไตรมาสสองของ BGRIM เนี่ยฮะน่าจะมีกำไรสุทธินะครับอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบแปดล้านบาทนะครับก็จากงวดเดียวกันของปีก่อนเนี่ยขาดทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามล้านบาทก็ถือว่าเป็นการพลิกจากขาดทุนมามีกำไรนะครับแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นที่ถือว่าฟื้นตัวสูงมากสูงตามกำไรการขายไฟในอุตสาหกรรมนะฮะที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับค่า เอฟ ที ที่จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบใหม่นี้ด้วยอีกยี่สิบห้าสตางค์นั่นเองนะครับนะ
อ่าอันนี้ก็เป็นการทำประมาณการไว้นะ
ครับ
หกร้อยเก้าสิบแปด ล้านก็จดจำตัวเลขไว้กลมๆสักเจ็ดร้อยล้านสำหรับกำไรในงวด คิว สอง
ครับ
นะเทียบกับ คิว สอง ปีที่แล้วอันนี้ถือว่าพลิกกลับมามีกำไรเลย
อ่า
นะฮะเพราะว่าย้อนกลับไปปี
ครับ
หกห้า เนี่ยมีผลขาดทุนสุทธิอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทขณะที่ตัวเลขประมาณการนี้ถ้าเทียบกับช่วงไตรมาสหนึ่งของปีนี้คือไตรมาสก่อนหน้า
ครับ
ก็จะมีการขยายตัวขึ้นมาราว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นปัจจัยหนุนนำหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าอย่างกรณีของ BGRIM Power เองนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องต้นทุนก๊าซธรรมชาติที่ปรับลดลงเร็วกว่าค่าไฟต่อเนื่องนะครับรวมถึงมีกำลังการผลิตไฟฟ้าใหม่เนี่ยเข้ามาเป็นปัจจัยสนับสนุนด้วย ให้ราคาเป้าหมายนะครับไว้ที่ สี่สิบหก บาท คำแนะนำเป็นซื้อเก็งกำไร
อ่า
สำหรับทาง BGRIM Power คิดเป็น upside จากราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ขณะเดียวกันมีการประเมินในส่วนของ จี พี เอส ซี ด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับ จี พี เอส ซี นี่ก็มีการประเมินว่าจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หกร้อย ล้านบาทนะครับก็ปรับตัวลดลงประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงในการของปีก่อน แล้วก็ปรับลดลงประมาณสัก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าอัตรากำไรจากการขายไฟลูกค้าอุตสาหกรรมเนี่ยต่ำลงนะครับแล้วก็ต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็กำไรจากโรงไฟฟ้าศรีราชาที่ออกมาต่ำกว่าคาดการไว้ อันนี้ในมุมของ จี พี เอส ซี นี่อาจจะปรับตัวลดลงนะฮะทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นั่นเองนะครับ นะ
ในส่วนของบริษัทราชกรุ๊ป
ครับ
นะฮะหรือว่าหุ้นราชก็เป็นหนึ่งใน หุ้นไฟฟ้าที่
ครับ
เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีกรณีบทวิเคราะห์ของทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติ
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นมุมมองของนักวิเคราะห์ว่ากันไปแต่
ครับ
ด้วยการประเมินใหม่นะครับที่มีการหั่นประมาณการหั่นราคาเป้าหมายลงเนี่ยก็วันนั้นจะมีราชกรุ๊ปกับ EGCO
อ่าใช่
ที่โดนไปหนักๆนะครับ
อืมครับ
ซึ่งราชกรุ๊ปเองเนี่ยล่าสุดทางคุณสุวัฒน์สินสาดกรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานธุรกิจหลักทรัพย์ลูกค้าสถาบันบริษัทหลักทรัพย์บียอนนะครับก็ได้ระบุว่าราชกรุ๊ปเองเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับจากกรณีการแทรกแซงค่าไฟฟ้า แล้วก็ความกังวลในเรื่องของโรงไฟฟ้าราชบุรีนะครับที่จะหมดหมดอายุลง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีก สองพันสองร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์ก็โดยคาดการณ์ว่าจะมีการต่ออายุโรงไฟฟ้าออกไปเนื่องจากว่าเป็นแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าที่สำคัญ
อืม
ของประเทศไทยนะครับแล้วก็ด้วยอายุทางวิศวกรรมของโครงการเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดำเนินการผลิตไฟฟ้าเนี่ยได้ต่อไปอย่างไม่ติดขัดใดๆนะครับก็ตรงนี้คาดการณ์ว่าจะมีการต่ออายุโรงไฟฟ้ากันเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของ EGCO นะ
อืมครับ
บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยคาดการแนวโน้มกำไรสุทธินะครับงวดไตรมาสสองปีนี้ไว้ที่ หนึ่งพันสี่สิบสาม ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นการพลิกกลับมามีกำไรนะครับเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีผลขาดทุนสุทธิอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท อย่างไรก็ตาม EGCO เนี่ยนะฮะตัวประมาณการที่ หนึ่งพันสี่สิบสาม ล้านบาทในงวดไตรมาสสองจะคิดเป็นการปรับตัวลดลงราว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตัวเลขจริงที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสหนึ่งก็คือไตรมาสก่อนหน้า อย่างไรก็ตามหากไม่รวมผลขาดทุน
อือฮึ
จากอัตราแลกเปลี่ยนและรายการอื่นๆ คาดว่ากำไรหลักของ EGCO เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทคุณสุภชัยครับ
อืมนะครับแล้วก็มีการให้ราคาเป้าหมายนะครับสอง EGCO ไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะฮะก็แนะนำเป็นถือนะฮะสำหรับ เค จี ไอ นั่นเองนะครับ
หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะหนึ่งร้อยสามสิบแปด
ครับ
บาทก็ upside จากราคาปัจจุบัน
อือฮึ
อยู่ที่ราว หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ครับ
มีบริษัท Gulf Energy Development นะครับทางฟิลิปประเทศไทยก็คาดการณ์กำไรงวดไตรมาสสองไว้ที่ สามพัน หกสิบห้า ล้านบาทจะคิดเป็นการเติบโตนะครับ หนึ่งร้อยจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่ก็จะคิดเป็นการปรับตัวลดลงมาราว ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้านะครับ โดยประเมินว่าจะมีการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับช่วงไตรมาสหนึ่งนั้นมีผลขาดทุน อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบสอง ล้านบาทเพียงเท่านั้นอย่างไรก็ตามผลการดำเนินงานปกติยังคงดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยจะมีการขยายตัวขึ้นอีกราว สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากคาดการณ์ว่าปริมาณการขายไฟฟ้าให้กับทางกฟผ.และลูกค้าอุตสาหกรรมมีเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แม้ว่าราคาขายเองอาจจะมีการปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ด้วยจำนวนด้วยหน่วยที่มันเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ ก็จะเป็นปัจจัยหนุนนำให้ผลประกอบการในภาพรวมนั้นยังคงมีการเติบโตได้นะครับคาดการณ์ในแง่ของต้นทุนราคาก๊าซก็จะปรับตัวลดลงเช่นกัน ก็ทั้งหมดตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่เข้ามาสนับสนุนตัวของ GULF ได้นะครับกำหนดคำแนะนำเป็นซื้อให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ ห้าสิบแปด บาท คิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันก็สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมนะครับก็ลองติดตามดูฮะสำหรับตัวของกราฟแล้วก็โรงไฟฟ้าอื่นๆนะครับเพราะว่าถ้าดูเบื้องต้นนะครับให้นักลงทุนติดตามนิดหนึ่งฮะตามการตามการคาดการณ์นะครับว่าผลประกอบการในกลุ่มนี้นะครับก็น่าจะเป็นวันมะรืนเนี่ยจะเป็น จี พี เอส ซี นะครับก็งบที่จะมีการประกาศออกมาแล้วก็วันที่สิบเนี่ยอันนี้ก็จะมีหลายๆหุ้นด้วยกันนะครับอย่าง
อืม
Gulf Energy Development ก็จะเป็นวันที่สิบอันนี้ตามการคาดการณ์นะครับที่งบจะออกมาหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ BGRIM นะครับที่อาจจะออกมาตามหลังนั่นเองนะครับ